ประเทศไทยชุดแรกเลย ใหญ่ไหมครับ ใกล้แล้วนะ
อายุเท่าไหร่ครับคุณโต
อ่าเจ็ดปีครึ่งครับ
อืม
เจ็ดปีครึ่งก็นี่แปดนิ้วแล้วนะ
แปดนิ้วเส้นผ่าศูนย์กลาง
ครับผม
เคยเจาะดูแก่นแล้วยังครับ
จอแล้วครับ โอ้โห เยอะแยะมากมายไม่ต้องห่วง กันมันมีตั้งแต่สามปีแล้ว
นะ
อาจารย์อมรศรีครับเนี่ยต้องต้องตัวนี้เลย
ฮะ
แล้วต้องตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
อ่า อันนี้นะครับในประเทศจีนนะ ต้นละห้าหมื่นถึงแสนบาทนะในประเทศจีน
ครับ
ค่ะ
รออีกสองปี
ค่ะ
ตรงนี้แหละได้ขายก่อนเพื่อนในประเทศไทย
ตอนตอนนี้กี่
ชุดนี้ได้ขายก่อนเพื่อนแน่นอน ชุดนี้ส่งไปจีนแน่นอนก่อนเพื่อน
ชุดชุดนี้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ไอตัวนี้นะครับ ในประเทศจีนต้นละห้าหมื่นถึงแสนบาท ถ้าคนไทยปลูกนะครับหนึ่งหนึ่งร้อยต้นเนี่ยก็ แค่หนึ่งร้อยต้นนะหนึ่งร้อยต้นก็ห้าล้านบาท
โอ้โห
ห้าล้านถึงสิบล้านบาท
ห้าสิบล้านบาท
ใช่ ไม่อะเราเอาเยอะๆกว่านั้นเลยค่ะคุณโต้ง
อ่าแต่ถ้าพันต้นก็ห้าสิบล้านบาท
เออ
อือหือ
ก็พออยู่ได้นะ
เอาเลย อะพออยู่ได้ พออยู่ได้ค่ะ
พออยู่ได้มันก็ดีกว่าปลูกข้าวโพดนะครับ
อยู่ตรงอยู่ตรง
ก็ถือก็ถือว่าเกือบรวยนะ
อ่าปลูกพันต้นนี่ใช้พื้นที่แค่สิบไร่นะสิบไร่
ไม่ ค่ะ
แต่เกษตรกรจากนี้ต่อไปจะมีเงินห้าสิบล้านสิบล้านยี่สิบล้านเป็นเงินเรื่องเป็นเรื่องธรรมดามาก
ค่ะ
สำหรับไม้ชนิดนี้เป็นเรื่องธรรมดามากเพราะเราปลูกของแพง สินค้าทางการเกษตรทุกอย่างสุดท้ายตายที่ตลาด ถ้าเราปลูกของแพงทุกอย่างก็จบ
ค่ะ
แก้ปัญหาง่ายมาก ไม่ต้องไปให้รัฐบาลคิดซับซ้อนอะไรหรอก คิดง่ายๆมันปลูกของแพงมันก็แพงอ่ะ
ค่ะ
ปลูกของแพงยังไงมันก็แพงมันทำเงินให้เกษตรกรได้ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องอื่นแล้ว คุณปลูกของถูกปลูกเป็นสิบปีร้อยปีมันก็จนแบบนั้นแหละเพราะปลูกของถูกไง
อืม ค่ะ
ปัญหาของประเทศไทยคือทำได้ทุกอย่างเกษตรกรเก่งมาก ปลูกได้ทุกอย่างแต่ปลูกของถูก ของที่มันมีราคามันไม่ไปไหนอ่ะ
ค่ะ
ทำไมคุณไม่ปลูกของแพงแบบนี้ให้มันจบซะเนี่ย
ค่ะ
ถ้าผมรู้ตั้งเจ็ดปีครึ่งที่ผ่านมา ถ้าผมรู้ผมมั่นใจกว่านี้นะตอนแรกผมไม่มั่นใจคือผม ผมไม่คิดว่าเมืองไทยมันจะปลูกได้
อืมค่ะ
มันจะโตแบบนี้
ค่ะ
มันจะมีแก่นเยอะขนาดนี้ แต่ตอนนี้ผมมั่นใจว่านี่ไง นี่ของจริง มีชีวิตนะครับ ไม่ใช่มาเห็นต้น ผมเอาต้นมาปักนะ <laughs> มาดูข้างบน
อ๋อ
นี่คือคือของจริง
นี่ลักษณะนี้เขาเรียกว่าแตกรายงานใช่ไหมคะคุณโต้งแตกรายงานด้วยเลยอันนี้กี่ปีนะคะย้ำ
ครับผม เจ็ดปีครึ่งครับ
เจ็ดปีครึ่งอุ๊ยอีกแป๊บเดียวก็ได้ขายแล้วค่ะ
อีกสองปีครึ่งครับ
อีกสองปีครึ่งก็จะได้ขาย
ครบสิบปีนี่ขาย แต่ไม่แน่ผมอาจจะไม่ขายต้นนี้ผมขายต้นอื่นก่อนเพราะต้นนี้ผมจะเอาไว้คน
ขายนะ อ่า
คนเอาพวงมาลัยมาให้มัน
เออ
เอาพวงมาลัยมาให้ เพราะว่า
กอดทองใช่ไหมคะ
ต้นเนี้ยมันเป็นประเดิมจริง ๆ เกษตรกรไทยโฉมใหม่เกษตรกรไทยโฉมใหม่เปลี่ยนไปคือปลูกของแพง
ให้กอดหน่อย กอดหน่อย
เออ
เราไม่ปลูกของถูกอีกต่อไป
กอดต้นไม้ ไม่กอดคน
ค่ะโอ้เรา
ขอบคุณต้นนี้
ก่อนก่อนเงินแสนก่อนค่ะก่อนเงินแสนก่อนค่
อืมใช่ให้กอดต้นไม้ครับ
แพงจริงครับแพงจริงต้นนี้แพงสุดละในตลาดจีน
ะ เออ คุณต้องตัดยอดใช่ไหมคะ
ไม่มีไม้อะไรที่แพงเท่าฮวงหัวลี่ละในในตลาดจีน
คุณคุณต้องได้ตัดยอดไหมคะนี่
อันนี้คือ
ได้ต่อยอดไหม
แต่งครับแต่งเมื่อก่อน แล้วต้นนี้ไม่ได้ปลูกตรงนี้นะ ตอนแรกปลูกที่ห้วยไฮมันอีกที่หนึ่งแล้วผมย้ายมานี่เพราะว่าตรงนั้นมันเข้าออกลำบาก
ไปกี้ ไปกี้
แต่ตรงนี้ขับรถมาจากปั๊มปตทท่าวังผาแป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
และจอดตรงนี้เข้ามาดูได้เลย
อืม
นะฮะตรงนี้ต่อไปคนจะมาดูงานไม้ต้นเนี้ยเยอะมาก
เห็นไหมเอาเอารูปเอารูป
เยอะมากเลยใช่ไหมคะ
ทั้งประเทศ ทั้งประเทศเหมือนที่เรารู้ใช่ไหม
ค่ะ
ทั้งประเทศไทยตอนเนี้ยไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยคือต้นนี้
ค่ะ
พยุงไทยชิดซ้ายไปเลย จบไปเลย
ค่ะ มีตลาดชัวร์
ร้อยเปอร์เซ็นครับ
มีหลายคนบอกว่ามันปลูกปลูกปลูกเยอะมากเขาล้นเดี๋ยวล้นตลาดนะคะคุณโต้ง
มีวันนี้ก็ ส่งวันนี้ โอ้ยอาจารย์
อะ
พยุงไทยร้อยเจ็ดสิบล้านไร่หมดพพยุงไทยเป็นร้อยกว่าล้านไร่เขายังตัดหมดเลย
ใช่ไหม
เอาไปขายไหน ก็ไปขายจีนเนี่ยแหละ
อันเนี้ยมันถูกต้องตามกฎหมายขายได้แน่นอน
อันนี้ถูกต้องตามกฎหมาย ขายได้สิครับ
อีกเจ็ดล้านกว่าต้น มันมีตลาดรองรับไหมคะ
มีแน่นอนครับ
มีแน่นอนเนาะ
มีแน่นอนเจ็ดล้านต้นนี่ผมว่าน้อยไป
น้อยไปใช่ไหมคะ
อือหือ
ยัง
ผมขออนุญาตหอมได้ไหมครับ
เอ้ย
โอ้ได้ครับได้
อ่ะ
ขอกอด
ขอขอหน่อยขอกอดหน่อย
ขอขอกอดเงินแสนขอกอดเงินแสนหน่อ
ขอกอดกันแสนหน่อย
ย
เย่
ได้มาชมของจริง
เยี่ยมเลย
ไม่
แล้วนะ